จากกรณีพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าตรวจสอบห้องพักแห่งหนึ่งในพื้นที่สน.ทองหล่อและสามารถจับกุมตัวนางสาวเพชรดาแสงสกุลหรือน้ำเพชรอายุ 24 ปี อดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีปี 2020 และนายสุภพลอานมันอายุ 24 ปี แฟนหนุ่มชาวไทย หลังจากสืบทราบว่าทั้งคู่กบดานอยู่ในละแวกห้องพักที่ใช้เป็นจุดซ่อนตัวเบื้องต้นทั้งสองคนยอมรับว่าร่วมขบวนการอุ้มนายหวัง จากการสืบสวนในกรณีคนร้ายก่อเหตุบุกคอนโดมิเนียมจับกุมตัวนายหวังไปเรียกค่าไถ่เป็นเงินเกือบ 4 ล้านบาท เบื้องต้นพบว่านายหวังเคยคบหากับน้ำเพชรซึ่งคบหากันมาเป็นระยะเวลากว่า 1 ปี และได้เลิกรากันไป 3 เดือนก่อนที่จะกลับมาคบกันอีกครั้ง ซึ่งน้ำเพชรทราบว่านายหวังมีเงินมีทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก และเป็นคนกลุ่มทุนจีนสีเทา ซึ่งนายหวังนั้นมีหมายจับจากทางการจีน และตนเชื่อว่าหากก่อเหตุนายหวังจะไม่กล้าที่จะแจ้งความแน่นอน ดังนั้นจึงได้มีการวางแผนร่วมกับนายกายแฟนหนุ่มชาวไทยก่อนจะร่วมกันก่อเหตุดังกล่าว โดยน้ำเพชรให้การว่านายหวังให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละ 100,000 บาท ส่วนเงินที่ได้มาอ้างว่ากดออกมาแบ่งกับทีมเรียบร้อยแล้ว